นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่ ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่
เนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยว ไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
กินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามา2 เซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูง
คุ้ม
เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบ
มันอร่อยจริงๆ
รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่แต่พอดี และไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ บิ๊ก นายเป็นอะไรอะ
หายใจไม่ออกโอ้
บิ๊ก ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
หนุ่มใหญ่ดื่มเบียร์แล้วลงคลองกู้ข่ายดักปลาก่อนจมน้ำ10 นาทีเพื่อนบ้านช่วยทัน ทหารตำรวจด่านตรวจร่วมบ้านเนินสูงจับรถบรรทุกรถจักรยานยนต์12 คันไม่มีเอกสาร ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเผยคดีทุบตู้ทองยังติดตามคนร้ายอยู่ ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หนุ่มใหญ่ดื่มเบียร์แล้วลงคลองกู้ข่ายดักปลาก่อนดำหายไปนานเพื่อนที่มาด้วยลงงมร่างพร้อมตะโกนเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยใช้เวลากว่า10 นาทีนำร่างขึ้นมาได้กู้ภัยและพยาบาลกู้ชีพช่วยได้อย่างหวุดหวิด เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 9 กันยายน 2558 เจ้าหน้าที่ตำรวจห้องวิทยุสื่อสาร 191 ได้รับการประสานจากผู้ดูแลบังกะโลสุขุมวิทหมู่ 2 ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดเพื่อขอความช่วยเหลือผู้จมน้ำในคลองด้านหลังบังกะโลหลังรับแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เดินทางไปอย่างที่เกิดเหตุพร้อมทั้งประสานรถกู้ชีพของโรงพยาบาลตราดเพื่อร่วมกันออกไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุซึ่งในที่เกิดเหตุเป็นคลองที่อยู่ด้านหลังของบังกะโลสุขุมวิทผ่านสวนเงาะพบผู้บาดเจ็บเป็นชายชื่อนายชวลิตพระมรอายุ 47 ปีที่เพื่อนบ้านได้ช่วยกันนำร่างขึ้นจากของแล้วแต่เนื่องจากนายชวลิตจมน้ำนานกว่า 10 นาทีทำให้ชีพจรหยุดเต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการปั๊มหัวใจ และมีเจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลตราดที่เดินทางมาถึงได้รีบเข้าให้การช่วยเหลือด้วยจนกระทั่งชีพจรนายชวลิตกลับคืนมาและนายชวลิตรู้สึกตัวจึงได้นำร่างขึ้นรถกู้ชีพและนำส่งให้แพทย์โรงพยาบาลตราดทำการรักษาอาการต่อไป นายจิรศักดิ์โวหารอายุ 47 ปีกล่าวว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุตนเองและนายชวลิตนั่งดื่มเบียร์กันสักพักนายชวลิตชวนให้ตนเองออกมาในที่เกิดเหตุและบอกว่าจะมาดูข่ายที่ดักปลาไว้ในคลองที่มีความลึกมากกว่า 4-5 เมตรนายชวลิตชวนให้ตนลงไปด้วยแต่ตนเองบอกว่ามีโทรศัพท์และเอกสารในกระเป๋ากางเกงกลัวจะเปียกซึ่งนายชวลิตลงไปกู้ข่ายดักปลาเพียงคนเดียวนายชวลิตดำน้ำขึ้นลง 2-3 ครั้งและครั้งสุดท้ายดำหายไปนานทีแรกคิดว่านายชวลิตแกล้งแต่นานผิดสังเกตจึงได้ลงไปดูไม่พบร่างนายชวลิตจึงได้ร้องตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันงมหาจนพบร่างนายชวลิตอยู่ก้นคลองห่างจากจุดที่ลงไปเล็กน้อยจึงได้ช่วยกันนำขึ้นมาแล้วขอความช่วยเหลือไปยัง 191 ซึ่งนายชวลิตน่าจะเป็นตะคริวเพราะน้ำในคลองเย็นมากเกินไป
คนเจ็บเขาเป็นไง
ชาวลิต
อ๋อชาวลิตนามสกุลอะไร
ชื่อชาวลิต นามสกุลอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ชื่อแต่ชื่อจริงเขาชื่อชาวลิตอะชื่อเล่นเขาชื่อหนูครับ
ฮะ อ่าอ่าเขา มาทำอะไรอ่ะพี่
เขากางอวนไว้แล้วเขามากู้อวนนะผมก็ นึกเขาเล่น
อืมเขาว่างเขายังไง
เขาก็ดำน้ำดำไปดำมานี่ดำนานไปผมเลย ลงน้ำมาตามเขา
อ๋อ อืมแล้วเป็นไง
ก็ไม่เห็นเขาอีกเลยอ่ะแล้วก็
อ๋อแล้วพี่ก็ลงไปงมเหรอ
ครับ
แล้วมีใครมาช่วยมั้งอะคะ
มีไอ้ช่างหมูไอ้ตัวอ้วนๆมันงมเจอตรงใต้น้ำแล้ว
อ๋อมาไหลมาตรงนี้เหรอ
ครับ
แล้วเมื่อกี้พี่อาการเขาเป็นไงมั่ง
พี่กู้ภัยก็ช่วยก็ดีขึ้นนะ
ที่อุ้มอะ อ๋อปั๊มใช่ไหมอ๋อ เขาวางอวนอะไรอะพี่ดักปลาเหรอ
ปลาซิวปลาอะไรเล็กๆของเขาอ่ะ
อ๋อ
ทหารตำรวจด่านตรวจร่วมบ้านเนินสูงจับรถบรรทุกจักรยานยนต์ 12 คันพบเอกสารไม่ครบส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนตรวจสอบเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บริเวณด่านตรวจร่วมบ้านเนินสูงตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดพันจ่าเอกณัฐสิทธิ์เขียวรอดหัวหน้าชุดประสานงานพื้นที่กองทัพเรือนำกำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองที่ร่วมปฏิบัติงานที่จุดตรวจได้ร่วมกันทำการตรวจค้นรถบรรทุกป้ายเหลืองทะเบียน 61-2033 กรุงเทพมหานครพร้อมทั้งตรวจยึดรถจักรยานยนต์ 12 คันที่มีการบรรทุกมาเพื่อตรวจสอบโดยการตรวจค้นในครั้งนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติของเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดตรวจซึ่งในช่วงดังกล่าวได้มีรถบรรทุกยี่ห้อฮีโน่สีขาวทะเบียน 2033 กรุงเทพที่มีนายวีระมุ่งบางเป็นคนขับขณะมุ่งหน้าไปยังอำเภอคลองใหญ่จึงได้เรียกตรวจพบว่าภายในรถบรรทุกพบรถจักรยานยนต์จำนวน 12 คันจึงได้ขอดูเอกสารการครอบครองรถจักรยานยนต์ทั้งหมดแต่นายวีระไม่มีจึงได้ตรวจยึดไว้แล้วนำส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนให้ดำเนินการต่อไป อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2558 เจ้าหน้าที่ทหารนาวิกโยธินตำรวจสถานีตำรวจภูธรไม้ลูดและฝ่ายปกครองอำเภอคลองใหญ่ได้ทำการจับกุมและตรวจยึดการลักลอบขนรถจักรยานยนต์จำนวน 15 คันพร้อมผู้ต้องหา 5 คนขณะที่เข้าทำการขนย้ายรถจักรยานยนต์เพื่อลงเรือไปยังประเทศเพื่อนบ้านดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการกระทำผิดกฎหมายดังกล่าวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดจึงได้สั่งการให้ทหารที่ปฏิบัติตามจุดสกัดต่างๆให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้มีผู้กระทำผิดเพิ่มขึ้นจนสามารถจับกลุ่มและตรวจยึดได้ในครั้งนี้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดบอกคดีทุบตู้ทองยังติดตามคนร้ายอยู่ หลังคดีทุบตู้ทองร้านทองแสงทองเงียบหายไปนานเนื่องจากไม่มีความคืบหน้าจากการติดตามของตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดนั้นผู้สื่อข่าวได้ติดตามความคืบหน้าจากพลตำรวจตรีวรัชชัยศรีรัตนวุฒิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดซึ่งได้รับแจ้งว่าคดีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังติดตามคนร้ายอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการออกหมายจับไปแล้วแต่ยังไม่สามารถติดตามคนร้ายในขณะนี้ได้ส่วนคนร้ายจะเป็นทหารหรือไม่นั้นทางตำรวจได้มีการประสานไปยังหน่วยทหารแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้า
ร้านทองนี่ก็พยายามเต็มที่ครับอย่างที่ทราบข่าวกันเนี่ยว่าเราเนี่ยพบผู้ต้องสงสัยมาเนี่ย2 รายเนี่ยซึ่งตำหนิรูปพรรณเนี่ยผมเองดูผมก็ว่าเหมือน พยานดูก็บอกว่าเหมือนแต่ในเมื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่เนี่ยมันก็คือไม่ใช่มันทำไม่ได้นะครับเราก็จะพยายามต่อไปครับ คือไม่ได้ทิ้งฮะทางสืบภาคก็ช่วยฮะ ช่วยตลอดทางผู้บัญชาการก็เป็นห่วง ถามตลอดครับถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้
คนร้ายเป็นทหารจริงไหมคะ
ก็นี่ไงที่มันอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่แน่ชัดเนี่ยมันยืนยันไม่ได้มันจะเกิดความเสียหาย ก็ผมยกตัวอย่างว่าอย่างที่ราชประสงค์เนี่ยตอนนี้ ก็ยังไม่สามารถบอกมูลเหตุได้ว่าเพราะมันยังไม่ชัดเจน คือตั้งไว้หลายประเด็นจะบอกว่าประเด็นหนึ่งประเด็นได้ไหมมันก็ยังชี้ชัดไม่ได้ ตราบใดที่ยังรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานได้ไม่ครบเนี่ยมันพูดไปไม่ได้นะครับ
ท่านคิดว่าคดีนี้จะสามารถส่งฟ้องได้ ภายในวันไหน
ก็เร็วที่สุดนะครับขึ้นอยู่กับว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยที่เราส่งตรวจพิสูจน์เนี่ย ได้ไวแค่ไหนนะครับก็เรื่องกระบวนการสอบปากคำเนี่ยคงไม่ช้า ก็คือกระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นั่นเองผลมาเมื่อไหร่ก็น่าจะได้ไวเพราะว่าเรื่องนี้
สำหรับคดีคนร้ายทุบตู้ทองแล้วชิงทองในตู้ไปกว่า 60 บาทนั้น เกิดขึ้นที่ร้านทองแสงทองเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2558 โดยคนร้ายทำทีมาขอซื้อทองในช่วงสาย ก่อนจากนั้นในช่วงบ่ายได้ใช้จังหวะที่ปลอดคน วิ่งเข้ามาใช้ก้อนหินทุบตู้กระจกและชิงทองหนีไปในตลาดเทพอุดรและเข้าซอยสันติแก๊สแล้วซอยผ้าไหมชัยภูมิ จากนั้นหลบหนีไปได้ โดยผ่านไป 1 เดือนเต็มแล้วยังไม่สามารถติดตามคนร้ายได้
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดอาคารที่ทำการใหม่ตำรวจภูธรจังหวัดตราดรองรับเปิดประตูสู่อาเซียนพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษและเมืองต้องห้ามพลาด ที่อาคารตำรวจภูธรจังหวัดตราดถนนสายสวนลูกชาติตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เป็นประธานประกอบพิธีเปิดที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดตราดหลังใหม่โดยมีข้าราชการตำรวจทหารหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีจำนวนมากพลตำรวจตรีวรัชชัยศรีรัตนวุฒิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้กล่าวว่าอาคารหลังเก่าได้ก่อสร้างเมื่อปี 2515 และได้ใช้มาเป็นเวลา 43 ปี ในปี 2555 ตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้รับการอนุมัติงบประมาณจำนวน 31 ล้าน2แสนบาทก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่เพื่อรองรับความเจริญก้าวหน้าทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองโดยมีพื้นที่ใช้สอย 2,032 ตารางเมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม 2557 จากนั้นจึงได้มีการปรับปรุงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของข้าราชการตำรวจจังหวัดตราดรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยที่รัฐบาลได้ประกาศให้อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นหนึ่งใน 6 พื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ประกอบกับจังหวัดตราดได้รับการประกาศเป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในปีการท่องเที่ยววิถีไทย 2558 และได้เข้าทำงานณอาคารที่ทำการแห่งใหม่เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2558 และได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้ โดยป้ายชื่อที่ทำการแห่งใหม่มีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษากัมพูชา สนามบินตราดซ้อมแผนฉุกเฉินเต็มรูปแบบ โรคติดต่อที่มาจากอากาศยานรองรับปัญหาโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง สนามบินตราดร่วมกับโรงพยาบาลเขาสมิง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินเต็มรูปแบบ ปัญหาโรคติดต่อจากอากาศยานรองรับปัญหาโรคเมอร์โควี หรือโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง นางสมพร ปุ้งโพ ผู้จัดการสนามบินตราดกล่าวว่าการดำเนินการซ้อมแผนฉุกเฉินของสนามบินตราด ในเรื่องปัญหาโรคติดต่อจากอากาศยานในครั้งนี้ เป็นการดำเนินการตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ซึ่งมีหน่วยงานภายในสนามบินและหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินทั้งหมดร่วมดำเนินการ โดยมีการสมมุติสถานการณ์พบผู้ต้องสงสัยป่วยจากโรคเมอร์โควี โดยสารมากับอากาศยานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมายังสนามบินตราดดังนั้นเพื่อเป็นการซักซ้อมความพร้อมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการรับมือกับปัญหา ตั้งแต่ขั้นตอนการจอดอากาศยาน การควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อบนอากาศยาน การฆ่าเชื้อ การคัดกรองผู้ป่วย การกักตัวผู้ป่วย การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากอากาศยานไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการแยกผู้ป่วย ตลอดจนการแถลงข่าวและการสื่อสารกับสื่อมวลชน จึงได้จัดซ้อมแผนในครั้งนี้ขึ้น เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอน มีความพร้อมในการรับสถานการณ์เมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นจริง สามารถป้องกันปัญหาการแพร่เชื้อของโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามการดำเนินการฝึกซ้อมในครั้งนี้ ยังมีการประเมินผลการฝึกซ้อมในด้านต่างๆ เพื่อนำข้อชี้แนะและข้อแนะนำที่ถูกต้องตามมาตรฐานการป้องกันโรคขององค์การอนามัยโลกมาปรับใช้ต่อไป
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร